น้ำหอมที่คนถามมาเยอะที่สุด และทำมาดีพอกับ Dior Sauvage ต้องกลิ่นนี้เลยครับ Dior Homme สองพันยี่สิบ โดยตัวนี้จะให้ความ fresh fresh มีความไม้ๆนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ดูคมดูเนี้ยบมากๆครับ เป็นลุคแบบผู้ชายที่เกิดมาในตระกูลร่ำรวยนะครับ เป็นวัยรุ่นที่ดูแพงและดูหรูมากๆครับ ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่หลายคนขอเข้ามาเยอะมากนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย Dior Homme เนี่ยทำมาหลายรอบมากๆนะครับ แต่ว่ารอบ สองพันยี่สิบ รอบล่าสุดเนี่ยเป็นรอบที่โอเคสุดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่หลายคนชื่นชมกันเยอะมากๆนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยจะบอกทำด้วยกลิ่นของ citrus ขึ้นมาก่อนครับ ให้ความสดชื่นของเบอร์กามอตนะครับ และตามมาด้วยเรื่องของกลิ่นแคชเมียร์และ woody นะครับ ให้ความไม้ไม้นะครับ มีความแบบผ้าๆนะครับ แล้วปิดท้าย base ด้วยกลิ่นของมัสครับ ให้ความสดชื่นสะอาดเป็นลุคแบบผู้ชายที่ดูเนี้ยบเป็นผู้ชายแต่งตัวเก่งนะครับ แล้วก็เกิดมาจากตระกูลร่ำรวยนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยครับว่าระหว่างตัว Homme สองพันยี่สิบ กับตัว Homme Intense เนี่ยตัวไหนดีกว่านะครับ ถ้าเน้นวัยรุ่นใส่ไปเรียน ใส่ไปทำงานออฟฟิศนะครับ แล้วก็อยากไปเที่ยวคืนต่อแนะนำเป็นตัว Homme สองพันยี่สิบ ครับ แต่ถ้าเน้นเที่ยวคืนนะครับ เน้นออกเดทไปเลย เน้นความเย้ายวนถึงใจแนะนำเป็นตัว Dior Homme Intense ได้เลยนะครับใครที่อยากได้สองตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว Homme สองพันยี่สิบ จะอยู่กลิ่นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ เป็นกลิ่นใหม่ที่เพิ่งเพิ่มให้เลยนะครับ จะอยู่ตะกร้าที่เขียนว่ากลิ่นใหม่นะครับ ส่วนใครที่อยากได้ตัว Homme Intense จะอยู่กลิ่นที่ เจ็ดสิบสี่ ครับ โดยทางร้านเนี่ยเป็นน้ำหอมแท้นำเข้าจิบครับ มีสาขาทั่วโลกกว่า หนึ่งพันสองร้อย สาขา และมีเลือกกว่า หนึ่งร้อย กลิ่น ให้น้ำหอมสไตล์ไหนหรือว่าใช้การใดเนี่ยสอบถามได้เลยครับ โดยทางร้านบริการเขียนรับไปแล้วไม่ถูกใจดีเปลี่ยนกลิ่นรับไปแล้วไม่หอมนานตามที่ระบุยินดีเคียงครับ เรื่องของหัวใจผม Ahmad Musk คุณค่าที่มากความหอม สวัสดีครับ